สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้น้องดาสิพามาเบิ่งวิธีทำข้าวต้มมัดจ้ะพี่น้อง นี่แม่กำลังจะทำข้าวต้มมัดอยู่จ้ะพี่น้อง ส่วนผสมเฮาก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ก็มีข้าวเหนียวที่เฮาหม่าไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็มีถั่วดำจ้ะ ในถั่วดำที่เพิ่นต้มสุกแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยกล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าที่มันสุกๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้แบบข้าวต้มเฮาหวาน แบบเข้าเนื้อกันนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้า วิธีห่อ พ่อกับแม่เพิ่นก็กำลังห่ออยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นกีบก่อนนะคะพี่น้อง ให้มันได้แบบสองชิ้น แล้วก็เอามาประกบกันจ้ะพี่น้อง นี่พ่อเพิ่นกำลังห่อ พ่อก็ห่อเก่งนะคะ <laughs> งานฝีมือนี่ก็เก่งเด้ นี่จ้ะ ก็เอามาประกบกัน เฮาก็ใส่ตอกอะค่ะพี่น้อง มัดเข้าไปเลยจ้ะ มัดให้มันติดกันนะคะพี่น้อง มันก็สิเป็นข้าวต้มมัดเนาะพี่น้อง <laughs> นี่มัดเข้ากันแล้วจ้า นี่พ่อเพิ่นกำลังมัดจ้ะพี่น้อง <laughs> น้องดาก็นั่งเป็นกำลังใจจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งอันจ้า แล้วก็ห่ออีกค่ะพี่น้อง ห่อจนกว่าเฮาสิได้หลายๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่พ่อกับแม่เพิ่นก็กำลังห่อใส่กล้วยเข้าไป แล้วก็เอาข้าวใส่อีกด้านหนึ่ง ก็ได้หลายหลายโค่นหลายมัดแล้วจ้ะพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ข้าวต้มมัด ข้าวต้มโค่นจ้า นี่พ่อก็จะได้อีกแล้ว <laughs> เมนูวันหยุดจ้ะพี่น้อง อยากกินก็เลย แม่ก็เลยว่าแม่สิทำให้กินจ้ะพี่น้อง ทำบ่โดนจ้ะพี่น้อง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจ้ะ ถ้าพี่น้องแบบว่างๆ ก็ทำกินได้นะคะ ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง ได้หลายโค่นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะเป็นมัดๆ กันแบบนี้ สวยงามเลยจ้ะพี่น้อง แล้วกะ สวยงามมากเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เฮาเอาไปต้มจ้ะพี่น้อง ต้มใส่หม้อนี่ค่ะ พ่อเพิ่นก็สิเอาใบตองปกไว้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เอากล้วยมาทับไว้ค่ะ ให้มันแบบหม้อมันแบบหุมๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง มันก็จะแบบสุกทั่วกันจ้ะพี่น้อง จ้า รอเบิ่งต่อไปนะคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มโค่นใส่ถั่วดำ ใส่กล้วยข้างในจ้าพี่น้อง มา มา มากินนำน้องดาจ้า ถ้ามักหรือบ่มักคลิปนี้น้องดาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้น้องดานำแหน่จ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย